ครับผมเคบ้านน็อคดาวน์ครับผมอ่าวันนี้พาชมโครงสร้างบ้านน็อคดาวน์นะครับ หลังนี้เป็นทรงปั้นหยานะครับอ่าเสาหน้าเจ็ดหน้าแปดนะครับ ขนาดหกคูณแปดเมตรนะครับอ่า หลังนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียงนะครับ หกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับอ่าอันนี้เราทำโชว์นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับหลังนี้ เสาใหญ่นะครับไม้เต็งโครงสร้างแน่นๆครับหลังนี้อ่า ดูความคืบหน้านะครับอันนี้เป็นปั้นหยานะครับปั้นหยาซ้อนนะครับ สวยๆเลยนะพาดูเสา เสานี่ ต้นใหญ่นะครับนี่ ต้นใหญ่ต้นเบอเริ่มเลยนี่อ่า เดินโรเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับอ่า เสลอดโรเตอร์ทั้งหมดนะครับอ่าใต้ถุน ทำสีให้หมด อ่าโครงสร้างพ่นน้ำยากันปลวกให้นะครับ ทำสีให้ย้อมให้ทุกจุดครับผม นี่ด้านข้างนะครับนี่ บันไดขึ้นทางนี้นะครับนี่ บันไดขึ้นทางนี้ นี่แน่นๆเลย อ่า นี่ช่างเราก็เริ่มเตรียม แต่งไม้มาใส่ชุดหน้านี้อีกครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับหลังนี้ใครสนใจอยากได้ไวๆอยากได้หลังใหญ่ๆแน่นๆอ่าโทรสอบถามเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้านะครับหรือดูงานจริงได้ที่ร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่านะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับแบบนู้นทรงโมเดิร์นนะครับอย่างนั้นอ่าอย่างนั้นสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ อ่าขนาด หกคูณหกเมตรนะครับลองดูในคลิป ก่อนๆนะครับ แล้วก็นี่อีก นี่อีกนะครับ นี่ก็ทรงยอดฮิตของเรา หกคูณเจ็ดเมตรนะครับอ่าห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับหลังนี้สวยๆเลย นู่นก็สามคูณหกเมตรสองแสนสองนะครับ แล้วก็มีถัดไปอีกสามคูณหกอีกสองแสนสองหมื่นเหมือนกัน สวยๆเลย มาดูงานจริงได้เลยนะครับร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่าจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ โทรสอบถามเส้นทางเลยนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้านะครับอ่า มาเลือกชมไม้เก่า ที่ร้านเราได้เลยนะครับไม้เก่าสังกะสีบานประตูหน้าต่างเก่าเสาซุงมีหมดนะครับอ่าลูกค้าเข้ามาดูได้เลย โอเคครับผม